ช่วงนี้นะคะที่พื้นที่ภาคตะวันออกและก็ภาคกลางบางส่วนกังวลต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ค่ะแต่ว่าทางภาคใต้ในจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นก็กังวลสถานการณ์น้ำท่วมนะคะโดยผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีก็มีการแจ้งเตือนให้ประชาชนที่อยู่ติดกับริมแม่น้ำปัตตานีใน 3 อำเภอนั้นเตรียมพร้อมรับสถานการณ์น้ำท่วมจากปริมาณน้ำซึ่งไหลหลากนะคะจากเทือกเขาในจังหวัดยะลาซึ่งก็จะเข้าท่วมพื้นที่ในอีก 1-2 วันนี้ค่ะ ภาพมุมสูงนี้นะคะแสดงให้เห็นถึงสถานการณ์น้ำท่วมบริเวณพื้นที่ท้ายเขื่อนบางลางในอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาค่ะก็ขยายวงกว้างท่วมพื้นที่หลายชุมชนริมแม่น้ำปัตตานีซึ่งก็เป็นพื้นที่รับน้ำจากเขื่อนบางลางที่จำเป็นต้องทยอยปล่อยน้ำออกจากเขื่อนเพื่อรักษาระดับน้ำหลังฝนตกหนักก่อนหน้านี้ ขณะที่พลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่ 4 สั่งการไปยังหน่วยทหารที่นำกำลังพลและก็ยุทโธปกรณ์เข้าช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในหลายพื้นที่ของจังหวัดยะลาค่ะ ส่วนผู้อาศัยที่อยู่ติดกับริมแม่น้ำปัตตานีโดยเฉพาะตำบลปะกาฮารังและตำบลบาราโฮอำเภอเมืองปัตตานีซึ่งเป็นพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากต้องขนย้ายยานพาหนะข้าวของแล้วก็สัตว์เลี้ยงขึ้นที่สูงหลังระดับน้ำในแม่น้ำปัตตานีซึ่งรับน้ำมาจากจังหวัดยะลาเพิ่มขึ้นต่อเนื่องไหลล้นตลิ่งเข้าท่วมชุมชน ชาวบ้านบางคนนะคะนำเรือท้องแบนมาใช้ในการเดินทางเข้าออกหมู่บ้านคาดว่า 1-2 วันนี้และก็คาดว่าระดับน้ำนั้นจะเพิ่มขึ้นอีกหลังปริมาณน้ำจากจังหวัดยะลาไหลหลากมาถึงค่ะ ด้านนายราชิตสุดพุ่มผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีประกาศแจ้งเตือนให้ประชาชนที่อยู่ติดกับริมแม่น้ำปัตตานีใน 3 อำเภอได้แก่อำเภอเมืองปัตตานีหนองจิกและอำเภอแม่ลานให้เตรียมรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมพร้อมกำชับให้เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นเตรียมอุปกรณ์ในการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ส่วนที่จังหวัดสงขลาขณะนี้ยังมีน้ำท่วมใน 2 อำเภอค่ะก็คืออำเภอนาทวีกับสะบ้าย้อยเนื่องจากเป็นพื้นที่รับปริมาณน้ำที่ไหลมาจากเทือกเขาน้ำค้างและเทือกเขาจังหวัดยะลาโดยเฉพาะในพื้นที่เทศบาลตำบลสะบ้าย้อยอำเภอสะบ้าย้อยซึ่งถูกน้ำท่วมสูงโดยในบางเส้นทางยานพาหนะขนาดเล็กยังไม่สามารถที่จะสัญจรไปมาได้ค่ะ